สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับแม่อีกเช่นเคย มื้อนี้แม่ แม่สิมาเฮ็ดส้มครับ
ส้ม ส้มหน่อไม้
ส้มหน่อไม้นะครับบ่แม่นส้มงัวส้มควายหรอกครับ แต่ว่าเป็นส้มหน่อไม้สูตรแม่
บ่แม่นส้มหมูส้มวัวหรอกส้มหน่อไม้แบบ
อ่า จ้า
คนที่บ่กินเนื้อกินหยัง
วัตถุดิบของแม่ก็มีหน่อไม้หน่อไม้นี่ไปต้มให้มันจืดแล้วครับ
หน่อไม้อั่นต้ม เพิ่นเผามาแล้วแล้วเผาแล้วก็เอาไปเคี่ยนแล้วก็ต้มให้มันจืด
จ้า ให้มันจืด
หน่อไม้เผา
จ้าแล้วมีกระ
หน่อไม้สดเอาไปเผาแล้วก็เอามา
แล้วก็มีกระเทียมเกลือ
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่น้ำอาจสิภาพสีขาวนิดนึง แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็น้ำเปล่านิดนึง
อืม
อ่ะแม่ก็ใส่
เทียม
กระเทียมลงไป แล้วโขลก อืม ส้ม ส้มหน่อไม้นี่เฮ็ดคือจั่งส้มงัวส้มหยังบ่เฮ้ยส้มหมูส้มหยัง
อืมต้มคือกันรสชาติออกมาคือกันเลย
อ๋อรสชาติออกมาคือกันครับสไตล์
เราต้องปั้นให้น้ำมันออก
เด้ให้มันแห้งๆบ่
อืม เดี๋ยวสิปั้นอีกอยู่
เนี่ย แห้ง นะ ไหนชิมดูว่ามันจืดไหม
ชิมเบิ่งติ
อืม
มันจืดมันหอมไอ้เพิ่นเผาไฟนะ
จืดครับ อืม เฮ็ดส้มเฮ็ดแหนม <coughs> แม่ก็ห่อด้วยใบตองใบตอง ใบตอง เดี๋ยวแม่ มื้อหลังเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดส้มงัวให้มึงเหรอครับ
ส้มวัวมีแล้วส้มหมู
ส้มหมูบ่ ส้มหมู
อยากกินส้มหมู
ส้มหมู
สิใส่หนังมานำแหมคือบ้านเรา
จ้ะ แหนมด้วยเด้อ
อืม
แหนมบ่
ส้มหมู
ส้มหมูใส่หนังพร้อมบ่
ใส่หนังพร้อมที่อั่นห่อใบตองแหม
เออ อ๋อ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 
แบบคือยายอ้วนเฮ็ดมาแหม
อ๋อ จ้ะ
เออ
ส้มหมูใส่กรอกหม่ำแม่ก็เฮ็ดเป็นเหมือนนะครับลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆมีอยู่เนาะ พวกหม่ำพวกไส้กรอก วิธีเฮ็ดของแม่ง่ายมากครับ ไส้กรอกก็
อืม
รสชาติ ดีครับเฮ็ดขายก็ได้ ลางคนบ่รู้ว่าไส้กรอกนี่เฮ็ดยาก เฮ็ดพวกส้มพวกนี้ <coughs> เฮ็ดยากมันบ่ยากครับ เนาะ
อืม
ผมว่านะ แต่ว่าผมก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกว่า แต่ว่าผมเบิ่งแล้วเบิ่งตามคลิปแม่ บ่ บ่เห็นยาก คั้นเอาน้ำออกให้หมดบ่เฮ้ย
จะให้มันแห้งๆ
อืม
เอาน้ำเทให้หน่อย
น้ำไหน
จ้ะ เทให้
ล้าง
บ่ล้าง
อ๋อสิมาคั้นน้ำออก
ล้างน้ำ
จ้ะ แม่ก็จากตำกระเทียมให้มันละเอียดแล้วแม่ก็ใส่
ใส่ข้าวลงไป
ข้าวลงไปครับ อืม
เฮ็ดให้มันอันนี้ซื่อๆดอกให้มันเข้ากับกระเทียมยั่วให้มันเข้ากับกระเทียม
อืม ยั่วให้มันเข้ากับกระเทียม ข้าวนี่ใส่เพื่อหยังแม่ เพื่อมันออก
รสเปรี้ยวพร้อมปฏิกิริยาอิหยัง
เกิด เป็นมันมี
คล้ายๆยีสต์อิหยังนั่นล่ะบ่รู้เออ
มันมันมีเออ ใช่ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกแต่บ่ใส่ข้าวกับบ่ใส่กระเทียมมันก็บ่แม่นส้ม
วิธีถนอมอาหารแบบโบราณเราครับ เนาะ เขาเจ้าก็ฉลาดเดะซั้น
บ่ใส่ข้าวใส่ใส่ข้าวเจ้าก็สิรสชาติแบบหนึ่ง
อืม
ส่วนมากบ้านเราใส่แต่ข้าวเหนียว
ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าพวกเฮ็ดแหนม พวกเฮ็ดส้มมันบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เขาเจ้าวิธีถนอมอาหารของ
อืมแต่กี้บ้านเราบ่มีตู้เย็นเนาะ
คนโบราณเขาเจ้า อืม
ก็ต้องเฮ็ดแบบเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังมันก็กินได้โดนบ่ล่ะ
เฮ็ดพวกไส้กงไส้กรอก อ๊ะ มันก็แสดงว่าคนโบราณ
เพิ่นบ่มีตู้เย็นแต่กี้บ่มีไฟฟ้า
สมัยก่อนเขาเจ้าก็ฉลาดคือกันนะครับ เขาเจ้าสิมีลูกมีหลานแบบเนาะ ให้สืบสานวัฒนธรรมหั้นเนาะ
มันสิลืมเราต้องแบบอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวเด็กน้อยเกิดมาก็บ่รู้ส้มหน่อไม้มีอยู่บ่ว่าบ่รู้จัก
อืม อืม เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจสิเฮ็ดบ่เป็น ถ้าบ่
ต้องบอกอือต้อง
นั่นอืม นี่ครับ
ใส่ข้าวลงไปข้าวที่เรากับกระเทียมเราตำเข้าไป
เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็ซื้ออย่างเดียวอะ แม่แม่ขอเงินแหน่เซเว่นอย่างเดียวล่ะครับ อยากกินหยังอยากกินกะเพราก็เซเว่นนะ เข้าเซเว่นอย่างเดียว เพราะว่าเซเว่นขายทุกอย่างครับ ก็เพื่อความสะดวกทันสมัยรวดเร็ว ทุกมื้อมันต้องแข่งกันคน
เกลือ
ใส่เกลือลงไปครับ คนใดไวคนใดเร็วเอ้ยคนใด ว่องไวคนใดอันนั้นฉลาดก็ นั่นล่ะครับคือ
คือว่า
คนที่ จะประสบความสำเร็จเนาะในโลกซุมื้อเนาะ
ใส่มือเลยเด้อ
ผู้ใดช้าก็ต้อง คอยตามคนอื่นนะครับ กินข้าวก็ต้องเร็วฟ้าวไปเฮ็ดงงเฮ็ดงาน แม่นบ่ ซุมื้อมันใช้ ผิดกับบ้านเราแต่ก่อน นี่แม่ก็คั้นไป
ใส่มือเลยเด้อมือสะอาดอยู่
ใช้มือ มือบ่ได้ล้างแต่มื้อวานนี่ครับแม่
บ่ บ่คือจะ
อืม เว้าเล่นเด้อครับ ทำเองกินเองถ้าไม่สะอาดก็ไม่ทำนะครับ นะ ง่ายๆบ้านเรา เพราะว่าเรากินเองเราก็ต้องเฮ็ด ที่มันสะอาดนะครับเพื่อลงท้องลงไส้ของเรามัน
แม่นอยู่เราก็คิดว่ามันสะอาดที่สุดอะ
อืม อืม
เราจั่งกิน เราก็นวดให้มันเข้ากัน
นวดให้มันเข้ากันครับ ถิ้มไว้จักมื้อเฮ้ย
ส่ำกันกับส้มวัวสองสามมื้อคือกัน
ติ สองสามมื้อ
สองมื้อก็กินได้แล้ว มันก็รสชาติส้มเพราะว่ามันบ่แม่น
อืม ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับส้มส้มหน่อไม้
น้องมันเฮ็ด อั่น ว่าสิไว้กินกับข้าว เขาเอาไปเฮ็ดกับแกล้มหมด
ติ เออ
ก็บ่ได้กินกับข้าวแล้ว
ครั้งแรกนะครับ สำหรับผมที่ผมเห็นเคยเห็นเคยเห็นนี่แม่ เพิ่งเห็นแม่เฮ็ดนี่แหละแม่บอกว่า สิเฮ็ดเมนู
ส้มหน่อไม้
คั้นส้ม คั้นส้มหน่อไม้ผมตกใจผมนึกว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ว่า หน่อไม้ส้มก็คือหลายอยู่อยู่เรือนว่ะ ว่าเอ้าสิเฮ็ดอิหยังล่ะหน่อไม้ส้มว่า เฮ็ดเมนูอื่นซะว่าซั่นแม่ว่า บ่แม่นคั้นส้มเดะเฮ็ดส้มหน่อไม้ว่าซั้นส้มคือจั่งส้มวัว
เออบ่แม่นหน่อไม้ส้มเดะ
นี่มัน อือผมว่าโอ้มันเฮ็ดได้บ่เฮ้ยว่าซั้น เนี่ยครับแม่ก็สิมาห่อ
เดี๋ยวชิมมันก่อนมันนัวบ่
อืมชิมเบิ่งก่อนแตะๆใส่อืม
กินได้แล้วล่ะบ่มีหยังสิเฮ็ดดิ
ติ เป็นใด นัว
นัวแล้ว
นัว ครับ
เพิ่นว่าต้องเอาไปลอยเนาะ
อืมเอาปล่อยลอยเพราะว่า เดี๋ยวมันก็สิส้ม
อืม
เอาปล่อยลอยก่อน รู้จักความหมายว่าปล่อยลอยคืออิหยังบ่
ค่ะ
ความหมายปล่อยลอยคือหยังเฮ้ย
บ่เค็มบ่บ่เค็มบ่จาง
บ่เค็มบ่จางครับกลางกลาง
กลางกลาง อืม
ปล่อยลอยเขาเอิ้นว่าปล่อยลอยบ่เค็มบ่จางบ่อันนั้น
อืม
พอดีอ่ะ แม่นบ่
กลางกลางเออ
กลางกลาง เดี๋ยวแม่ก็สิมาห่อ
สำหรับคนกินเค็มก็เออ เติมน้ำเกลืออีกอืม
อืม
ถ้าคนอืม กินจืดก็จั่งพอดีพอร่อยกันเออ
เฮ็ดส้มเฮ็ดพวกแหนมนี่มันก็แล้วแต่มือ
มือคน
มือคนคือกันนะครับ ลางคนเฮ็ดตามสูตรเขา
ก็บ่เป็นคือเฮ็ดปลาแดกนั่นล่ะคนก็เฮ็ด
อืม ได้เอาถิ้มก็มีครับพี่น้อง
แหล่คือยายเฮ็ดอยู่บ้านปลาแดกขาวจั๊วะแต่ว่ากินบ่ได้
แม่นครับ มันก็แล้วแต่
มันเค็มเออมันเออ
มันก็แล้วแต่มือ แล้วแต่ความ ถ้าญี่ปุ่นเขาว่าอิหยัง คืออย่างปลาดิบเนี่ย เขาปาดแป๊บเดียว เพราะว่าเขาบอกว่า ในมือคนเนี่ยมันมีเกลืออยู่แล้ว ถ้าจับโดน เกลือมันสิเข้าไปในเนื้อปลาของเขาอะ ที่ผมเบิ่งใน
อืม
พวกคลิปพวกอิหยังนะ คนญี่ปุ่นเขาเฮ็ดอาหารละเอียด พวกเชฟใหญ่ๆเขาใส่ใจในรายละเอียดอาหาร ห่อได้ปะ
มันเป็นตัวมันนำ
ก็เอาอีกอันหนึ่งห่อเลยอ้วน อืม นั่นแหละ พับไปใส่
มันตัวมันสั่นโพดกะบ่ถูก
อืม มัดเลย เอาหนังยางมัดเลยเนี่ย มัดท้า คัดท้ายคัดขวา นั่น
ไม่ใช่
นะ
มันไม่สวย
อ๋อ อืม ฮะ
ไม่สวยนะ
ไม่สวยไม่เป็นไร เราไม่ได้ทำขาย เราทำกินเอง
ไม่สวย
นี่ อาจสิบ่งามเด้อครับ
เดี๋ยวทำไม มันไม่สิไปต่อมันบ่ได้
แพ็กเกจจิ้ง แม่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ รอให้มันเป็นแล้วรสชาติมันจะดีมากนะ นี่ แล้วแม่ก็ห่อต่อไปนะครับ
เดี๋ยวลองมากัน
แม่ก็มาห่อใหม่ครับ เมื่อกี้มันห่อบ่สวยงาม อืม เนี่ยห่อ สวยงามครับ ห่อใหม่ มันอาจสิห่อยากนิดนึงเนาะเฮ้ย
ตัวมันแซ่บ
เออ สวยงามครับ เดี๋ยวให้แม่ห่อกัน โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แม่ห่อ
แต่สิบ่งามปานใด
ก็อาจสิบ่งามปานใดครับ นี่ครับ เราถิ่มไว้จักประมาณ
ใส่ตะกร้าอันใส่อันนี้ไว้สักสามมื้อ
อืม
สองมื้อ
บ่ได้ใส่ตู้เย็นเด้แม่นบ่
ใส่ข้างนอกไว้ข้างนอกเด้
ไว้ข้างนอกครับ พึ่งไว้ จักประมาณ สองสามมื้อเนาะเฮ้ย
จ้ะ
ก็จังมาเปิดซิมเบิ่งครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน ส้มหน่อไม้ ส้มหน่อไม้สูตรแม่มะลินะครับ เด้อ เดี๋ยวจังเมืองตอนมันเป็นนะครับ
อืมเดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ